คุณรู้ไหมว่าอารยธรรมแรกของโลกคืออะไร สิบ อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก สิบ กรีกโบราณ Ancient Greece หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล เก้า ชาเวน ชาวัน เปรู หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล แปด ฟินิเชียน Phoenicians เลบานอน หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล เจ็ด ฮิตไท Hittites ตุรกี หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล หก มายา มายา อเมริกากลาง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ห้า จีนโบราณ Ancient China อารยธรรมหลงซานซาง สามพัน ปีก่อนคริสตกาล สี่ ลุ่มแม่น้ำสินธุ Indus Valley อินเดียต่อปากีสถาน สามพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล สาม อียิปต์โบราณ Ancient Egypt สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล สอง ซูเมอร์ ซูเมอร์ อิรัก สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล หนึ่ง โนเตชิโก Norte Chico เปรู สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์เรา